มองหน้าไม่ติด ดาราดังไม่ขอร่วมงานด้วย เบนซ์ ปุณยาพรเปิดใจเกาเหลาเพื่อนร่วมวงการ ลั่นเจอหน้าจะเดินไปถาม เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทมากความสามารถสำหรับเบนซ์ ปุณยาพร ที่วันนี้มาเปิดใจหลังเจอดราม่าหนัก โดยช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ เบนซ์ได้พูดถึงประเด็นเกาเหลาดาราดัง ถึงขั้นไม่ขอเจอหน้ากัน ทำไมอยู่ๆถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เบนซ์ตอบว่ามันเหมือนมีการเข้าใจผิดกันนิดนึง แต่จริงๆเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเบนซ์ มันเกี่ยวกับเพื่อนอีกทีนึง เราก็คิดว่าจบแล้ว พอเจอหน้ากันโอเคไม่มีปัญหา แต่พอจะมาร่วมงานกัน เขาบอกว่าไม่อยากร่วมงานกับเรา เราก็แบบว่าทำไมไม่อยากร่วมงานกับเรา คืออะไร หนูเป็นคนที่พูดอะไรแล้วต้องพูดให้จบ ให้เคลียร์ ถ้าเจอหน้ากันหนูจะเดินไปถามเลย หนูรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนผิด แล้วเรายังเป็นเพื่อนกันได้ก็จบ แล้วมันมาถึงจุดที่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันได้ยังไง คือเขาเดินออกไปเลย แล้วเขาไม่คุยกับหนู แค่นั้น หนูก็เลยโอเคจบ ถ้าคุณไม่คุยแบบนี้ เราก็ไม่ต้องคุยกันอีกเลย เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า อย่าใช้คำนี้ เดี๋ยวเป็นเรื่อง เอาเป็นว่าห่างๆกันดีกว่า ไม่เจอก็ไม่เจอ เรื่องนี้กี่ปีแล้ว เบนซ์ตอบว่า ประมาณ10กว่าปีแล้ว ตั้งแต่เด็กๆเลย ยังคาใจอยู่ทุกวันนี้ ก็ใช่ค่ะ ไม่เคลียร์ก็คือไม่เคลียร์ แล้วทุกวันนี้เขารู้ไหม เขาน่าจะรู้แหละ แต่ด้วยความที่เขาไม่สนใจก็เฉยๆไป ซึ่งเขาก็ยังอยู่ในวงการ คือตัวเบนซ์เองอยากจะบอกลักษณะนิสัยของตัวเองว่า ถ้าพูดอะไรก็พูดให้จบ ให้เคลียร์ แล้วเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ แต่ไม่ได้เป็นเด็กที่ก้าวร้าวนะ คุยด้วยเหตุและผล ถ้าเขาดูรายการแล้วโทรมาเคลียร์ บอกว่ากลับไปเป็นเพื่อนกันได้ไหม ให้ได้ให้ได้ ไม่ติดไม่ติด คือถ้าต้องเจอกันก็เจอได้ แต่อาจจะไม่ได้คุยกัน ห่างๆกัน อยากจะบอกว่าทุกอย่างมีการเข้าใจผิดกัน อีกอย่างเรื่องมันจบไปนานแล้ว ถ้าจะกลับมาเป็นเพื่อน เป็นอะไรก็เป็นได้ ย้อนกลับไป10กว่าปีไม่เจอกันเลยเหรอ ไม่เจอกันเลยค่ะ ไม่ได้เล่นละครด้วยกัน เพราะเราออกมาแล้ว งานนี้หลังจากที่ประเด็นนี้ออกไป แฟนคลับก็ต่างพุ่งเป้าไปที่ดาราหลายคน